วาฬเพชฌฆาตตัวหนึ่งขวางเรือยอชต์ไม่ยอมไปไหน พร้อมเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ในดวงตาของมันดูกังวลมาก นักท่องเที่ยวบนเรือต่างพากันคิดว่ามันกำลังขอความช่วยเหลือ หญิงสาวโบกมือเป็นสัญญาณให้มันสงบลง และขอให้เพื่อนของเธอโทรหาเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือสัตว์ หลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็มาถึงทันที เมื่อเห็นมนุษย์เข้ามาช่วย วาฬน้อยดูตื่นเต้นมาก ว่ายรอบเรือของเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นไม่นาน มันก็มุ่งหน้าสู่ทะเลอันกว้างใหญ่ต่อไป เจ้าหน้าที่เข้าใจความหมายที่วาฬน้อยจะสื่อ และรีบเปลี่ยนเส้นทางติดตามมันไปอย่างใกล้ชิด วาฬน้อยมีพฤติกรรมแปลกๆตลอดทาง ทำให้เจ้าหน้าที่รู้ว่า พวกมันต้องตกอยู่อันตราย เมื่ออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทีมกู้ภัยไม่ปล่อยให้คลาดสายตา ตามหลังวาฬน้อยไปอย่างใกล้ชิด หลังจากผ่านถ้ำเข้าไป ในที่สุดวาฬน้อยก็หยุดลง แล้วเจ้าหน้าที่ก็พบว่าในทะเลไม่ไกล ดูเหมือนจะมีร่างวาฬขนาดใหญ่ เมื่อเข้าไปใกล้ๆ พบว่าครีบหางของมันพันอยู่ในอวนจับปลา ไม่สามารถขยับได้ วาฬสองตัวร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด กลายเป็นว่าเจ้าวาฬตัวน้อยต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์ เพื่อช่วยแม่ของมัน วาฬน้อยจึงไปขวางเรือยอชต์ไว้ หน่วยกู้ภัยทุกคนต่างรู้สึกประทับใจกับเหตุการณ์นี้ ทุกคนตัดสินใจรีบเข้าไปช่วยเหลือ ช่วยแม่วาฬออกจากอวนจับปลา โชคดีที่ทุกคนพยายามร่วมมือกัน ในที่สุดก็ปรับท่าแม่วาฬได้ และแม่วาฬก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ดูเหมือนว่ามันจะเข้าใจว่าคนเหล่านี้มาที่นี่เพื่อช่วยมัน ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยหยิบกรรไกรออกมาตัดเชือก ตอนนี้ไม่มีอะไรผูกมัดมันแล้ว ในที่สุดแม่วาฬก็เป็นอิสระ เริ่มว่ายน้ำไปข้างหน้า วาฬน้อยเมื่อเห็นแม่พ้นจากอันตรายแล้ว ก็ส่งเสียงร้องอย่างสนุกสนาน ดูเหมือนจะขอบคุณทุกคนที่มาช่วยชีวิตพวกมัน และในตอนนี้วาฬกลุ่มหนึ่งก็แหวกว่ายอยู่บนทะเล ด้วยการเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอ พร้อมคุ้มกันหน่วยกู้ภัย เหมือนเป็นการแสดงความรู้สึกขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ เมื่อได้เห็นฉากอันแสนอบอุ่นใจ ทุกคนบอกว่าที่ทำทั้งหมดนี้คุ้มจริงๆ แต่ก็ไม่คาดว่า แม่วาฬที่เพิ่งว่ายออกไปก็ว่ายกลับมา ในปากยังคาบปลาตัวหนึ่งไว้ เหมือนเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณให้หน่วยกู้ภัย ในที่สุด วาฬน้อยก็มาส่งหน่วยกู้ภัยถึงฝั่งอย่างปลอดภัย มองพระอาทิตย์ตกดิน วาฬน้อยที่ไม่อยากไปก็จำใจต้องจากไป สมาชิกในทีมกล่าวว่า นี่เป็นภาพที่สวยงามที่สุดในชีวิตของเขา